หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ
คุณกำลังฟังตลาดวายพอดแคสต์ปีที่สอง ประจำวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจตลาดเข้าใจหุ้น แล้วก็พร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้คุณอยู่กับน้าแดงจรูญพันธ์วัฒนาวงศ์เหมือนเดิมครับ ครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมเนี่ยทำงานเพลินไปหน่อยนะครับ ระหว่างทำงานไปก็เหมือนติดใจว่าเอ๊ะลืมทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มานึกออกอีกทีตอนประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มว่า อ๋อ ลืมจัดรายการตลาดวายพอดแคสต์ Weekend นั่นเองนะครับ ก็เลยทำให้เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้เจอกันนะครับ ก็เอาเป็นว่ามาเจอกันรวบยอดนะครับ ในเย็นวันจันทร์วันนี้เลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อวานเนี่ยทำให้ผมรู้เลยว่าไอรายการตลาดวายพอดแคสต์เนี่ยนะต้องบอกว่ามันมีประโยชน์กับผมมากๆเลยนะครับ พอไม่ได้ทำรายการหนึ่งวันนะ มันทำให้เหมือนเราเนี่ยลืมไปเลยว่าตลาดที่ผ่านมาเมื่อวานเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันมีเรื่องราวอะไร แล้วมันมีความเชื่อมโยงอะไรที่รอที่จะเฉลยอยู่ในวันถัดไปนึกออกไหมเออ พอเมื่อวานเนี่ยไม่ได้จัดรายการนะ โห วันนี้ถัดรายการ เอ ที โอ ตอนเช้าเนี่ย ก่งกงไปเหมือนกันว่า เฮ้ย ตลาดเมื่อวันศุกร์มันเกิดอะไรขึ้นวะนะครับ ทำให้เรียกว่าตามตลาดไม่ค่อยทันนะครับ เพราะงั้นก็เลยเห็นประโยชน์นะกับรายการตลาดวายพอดแคสต์แหละ แต่ไม่แน่ใจว่าฝั่งเพื่อนๆจะได้ประโยชน์เหมือนผมหรือเปล่านะครับ เอาละ คราวนี้เรามาดูในภาพตลาดกันนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ ตลาดหุ้นไทยก็ปิดลบไป สี่ จุดนะครับ ปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม จุด ติดลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าแพ้อาเซียนนะครับ วันนี้อาเซียนบวกกัน ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็เอเชียบวกกัน ศูนย์จุดสอง จะสังเกตว่าตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะเอเชียกับอาเซียนยังเป็นลักษณะของการแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับ เพื่อรอเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในวันที่ สิบห้า สิบหก สัปดาห์นี้นะ ทุกคนก็อยากรู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเฟดจะดำเนินนโยบายผ่อนคลายทางด้านการเงินต่อไปหรือเปล่า หรือว่าจะมีการส่งสัญญาณอะไรออกมาหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ถือเงินสดเยอะๆ กำเงินกำหุ้นเยอะๆ ก็รอฟังกันหมด ก็เลยทำให้ตลาดมันไม่ค่อยขยับไปไหนนะครับ แต่ว่าเหตุที่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยคนอื่นเขาบวกเบาๆนะหรือแกว่งออกข้างนะ แต่ของเราเนี่ยติดลบเลยนะครับ ก็น่าจะมาจากสองเหตุผลหลักๆเกี่ยวกับเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับอันที่หนึ่งก็คือตลาดเริ่มเรียกว่าผิดหวังปนๆกังวลกับเรื่องของความเซ็งด้วยนะ ก็คือเรื่องของยอดการฉีดวัคซีนเนี่ยมันก็ดูแผ่วลงแผ่วลงเป็นมะเขือเผานะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ดเนี่ยอยู่ที่ สามแสนแปดพัน วันที่ สิบสองเนี่ยอยู่ หนึ่งแสนแปดพัน แล้วก็เมื่อเช้านี้เป็นการรายงานตัวเลขการฉีดวัคซีนของวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะ ปรากฏว่าแผ่วลงมาเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนห หกพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดสเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่ามันช่างแตกต่างกับตอนที่เป่านกหวีดนะครับวันที่เจ็ดมิถุนายนโอ้โหวันนั้นวิ่งกันไป สี่แสนสองหมื่น วันถัดไปปากันไป สี่แสนเจ็ดหมื่น วันนี้เหลือแค่ หนึ่งแสนหกพันแปดร้อยแปดสิบสอง โดสเองในขณะที่ยังเหลือเวลาอีกเพียงแค่สองร้อยวันนะครับก็จะถึง target ของนายกแล้วที่จะการหนึ่งร้อยโดสนะครับหนึ่งร้อยล้านโดสนะครับหรือภูมิคุ้มกันหมู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะครับก็เลยให้ตลาดค่อนข้างจะผิดหวังแล้วก็กังวลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเดินหน้าไปหาหนึ่งร้อยล้านโดสภายในสิ้นปีเนี่ยเราจะต้องฉีดเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณสัก สี่แสนหกหมื่น แต่ว่าวันที่สิบสามเนี่ยฉีดได้แค่ หนึ่งแสนหกพัน นั่นเองนะครับก็เลยทำให้ตลาดดูจะเริ่มผิดหวังแล้วก็กังวลกับเรื่องของประเด็นวัคซีนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ประเด็นที่สองคือฝั่งกทมเองน่ะก็ยังคงสร้างความสับสนให้กับประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับปรากฏว่ากทมก็มีการเลื่อนการฉีดวัคซีนนะครับผ่านโครงการไทยร่วมใจนะครับจากเดิมเนี่ยจะฉีดวันที่สิบห้ามิถุนายนนะก็ขอเลื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ามีปัญหาในเรื่องของการจัดสรรวัคซีนนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ตลาดหุ้นก็ผิดหวังอีกเช่นกันนะครับสิ่งที่เราสังเกตเห็นในวันนี้ก็คือว่า หุ้นนะครับที่เป็นในลักษณะของธีมเปิดเมืองต่างๆนะครับเกี่ยวกับการท่องเที่ยวน่ะก็ปรับตัวลงหลายๆตัวเลยนะครับอย่างเช่นตัวของ เอ โอ ที นะครับตัวของอ่าเซ็นทรัลพัฒนาอะไรเป็นต้นนะฮะ คราวนี้การเคลื่อนไหวของ SET Index นะครับตอนเช้าเนี่ยเราก็เปิดกระโดดบวกเบาๆนะประมาณสักห้าจุดแต่ว่าตรงนั้นแหละนะครับก็คือจุดสูงสุดของวันเลยตอนเปิดนั่นแหละนะครับจากนั้นก็ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มาเจอกับข่าวที่ ผิดหวังปนเซ็งนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดวัคซีนที่สบครายงานออกมา ก็เลยทำให้ตลาดหุ้นในภาคบ่ายเนี่ยเรียกว่าโงหัวไม่ขึ้นเลยนะครับก็เล่นอยู่ในแดนลบทั้งภาคบ่ายแล้วก็ซึมซึมซึมนะครับไปปิดที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม จุดนะครับก็ติดลบกันไปสี่จุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าดูในภาพของเทคนิคแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรมากนะครับเพราะว่าถ้าไปดูแท่งเทียนในตลอดสี่วันทำการที่ผ่านมา SET Index เองก็ยกจุดต่ำสุดขึ้นเรื่อยๆเลยภาษาหุ้นเรียกว่ายก low นะครับยกมาสี่วันติดแล้วนะครับแล้วก็จุดต่ำสุดของวันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดว่าเราปิดเรื่องทุกอย่างไม่เอาเอาคงเอาข่าวมาดูนะดูแต่แท่งเทียนล้วนๆน่ะก็ต้องบอกว่าเออ SET Index ก็ยังถือว่าไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ยังเป็นภาพของการยกจุดต่ำสุดขึ้นเรื่อยๆนะครับ คราวนี้มาดูหุ้นที่ผลักดันตลาดในเชิงบวกวันนี้นะครับชุดแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดของกลุ่ม ไอ ซี ที นะวันนี้จับมือกันมา สามสี่ ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Jazz บวกมา สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เจ ที เอส บวกมา สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ True นะครับบวกมา สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ InTouch บวกมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าเกิดว่าถามในประเด็นของปัจจัยพื้นฐานนะผมว่าช่วงนี้มันก็ไม่มีอะไรนะกลุ่มนี้นะผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันไม่ได้เรื่องของการ ทำธุรกิจเสียมากกว่านะครับโดยเฉพาะในเคสของ Jazz กับ เจ ที เอส เนี่ยก็พยายามหาข่าวนะก็ไม่เจอเหมือนกันนะครับแต่จุดที่น่าสังเกตคือเวลามันมาเนี่ยมันมากันคู่เลยนะครับซึ่งคู่หูคู่นี้นะครับก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วนะครับในเชิงเครือญาตินะครับก็ไม่แน่ใจว่าเป็นประเด็นที่มีความเกี่ยวพันกันหรือเปล่านะครับแต่เพื่อนๆต้องไม่ลืมนะนะครับเวลาเราเห็นหุ้นอะไรขึ้นมาแรงๆแล้วเราหาข่าวไม่เจอ ให้นึกถึงกฎสามข้อของ technical analysis เลยนะครับข้อแรกก็คือราคาหุ้นสะท้อนทุกสิ่งอันที่สองเนี่ยราคาหุ้นเคลื่อนไหวแบบมีแนวโน้มแล้วก็อันที่สามน่ะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสมอนะครับซึ่งในเคสของ Jazz กับ เจ ที เอส น่ะมันก็คือกฎข้อหนึ่งเลยคือสถาราคาหุ้นน่ะ สะท้อนนะข่าวสารประเด็นทุกอย่างอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเห็นหุ้นขึ้นมาแบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Jazz เจ ที เอส สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเราหาข่าวไม่เจอแบบเนี้ย เพื่อนๆก็ไม่ต้องเข้าไปร่วมสังฆกรรมแหละนะครับเพราะราคามันสะท้อนมาแล้วหนึ่งไหมเราเข้าไปเราอาจจะเจอบาทาได้นะครับงั้นเข้าไปตอนนี้ก็ถือว่าเสียเปรียบนะรอข่าวมันออกมาแล้วกันสุดท้ายว่าว่าข่าวมันจะดีขนาดไหนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวของกันกันกุลนะครับวันนี้บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับคือประเด็นของกันกุลนะครับเท่าที่ผมตามมาเนี่ยนะครับคือกันกุลในครึ่งปีหลังนะมันจะเป็นครึ่งปีที่น่าสนใจเพราะว่าธุรกิจเรื่องของกัญชงเขาน่ะมันจะเดินแบบเต็มรูปแบบนะครับคือเขาเองก็เตรียมพื้นที่เตรียมเรื่องของการปลูกด้านวิชาการต่างๆเรียกว่ามาพร้อมเลยนะครับก็เขาบอกว่าตามแผนเดิมนะช่อดอกแรกที่ปลูกจะเก็บเกี่ยวได้นะประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาตามแผนหรือเปล่านะแต่ว่าวันนี้หุ้นบวกมาแล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่บริษัทเองก็ปีนี้นะครับถ้าไม่รวมเรื่องกัญชงเนี่ยเขาก็ตั้งเป้ารายได้โตประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมไปไล่ดูในตลาดนะครับปรากฏว่ากันกุลเองก็มีการรายงานตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับก็มีการรายงานว่า วันที่ สิบสี่ ก็คือวันนี้นะครับจะเป็นวันแรกเนี่ยที่เขาเริ่มขายหุ้นซื้อคืนผ่านตลาดหลักทรัพย์นะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ตลาดหุ้นบ้านเรามันพังๆใช่ไหมแล้วหุ้นหลายๆบริษัทมันก็ปรับตัวลงมา บริษัทอะไรที่มีกระแสเงินสดเหลือเฟือเนี่ยเขาก็จะเอาเงินไปซื้อหุ้นตัวเองคืนมาในกระดาน ซึ่งกันกุลก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับซึ่งในรอบที่แล้วเนี่ยเขาซื้อไปทั้งหมด เก้าสิบเก้า ล้านหุ้นนะครับแล้วก็มันมีกฎของตลาดว่าถ้าซื้อมาแล้วเนี่ยนะครับผ่านไป ไม่กี่ปีเนี่ยก็ต้องเอาหุ้นพวกนี้คืนออกมาขายผ่านในกระดานหรือว่าไม่ก็ลดทุนไปเลยซึ่งสุดท้ายเนี่ยคณะกรรมการบริษัทก็มีมติว่าจะขายหุ้น เก้าสิบเก้า ล้านหุ้นเนี่ยคืนในกระดานซึ่งจะเริ่มขายวันที่ สิบสี่ มิถุนาก็คือวันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาก็จะทยอยทยอยลินขายนะแต่สิ่งที่เราเห็นวันนี้คือวันนี้เป็นวันแรกที่จะเริ่มมีการขายหุ้นทุนซื้อคืนแต่ปรากฏว่าหุ้นน่ะดีดขึ้นมาข้างบนเลย หกเปอร์เซ็นต์ เอออันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกันนะนะครับเพราะฉะนั้นสรุปหน้าหุ้นวันนี้นะครับอาการที่ตลาดเล่นน่ะมันก็จะเป็นการเล่นไปตามประเด็นส่วนตัวนะครับอย่างตัวของ Jazz เจ ที เอส เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรนะครับ True ก็อยู่ดีๆก็โผล่มานะครับกันกุลแกก็มีเรื่องของแกนี่ของแม่ก็จะสังเกตว่ามันเป็นการเล่นตามประเด็นส่วนตัวทั้งนั้นเลยไม่ได้เป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดเมืองนะครับ ส่วนผู้เล่นตลาดวันนี้นะครับนักลงทุนสถาบันนะครับก็พลิกจากขายมาเป็นซื้อนะสามร้อยสิบเจ็ดล้านบาทส่วนนักทุนต่างชาติฝรั่งหัวทองนะครับก็พลิกจากซื้อมาเป็นขายนะครับก็ขายไปสามร้อยยี่สิบห้าล้านบาทก็จะเห็นว่าสุทธิทั้งกองทั้งฝรั่งแล้วนะค่อนข้างจะแคบนะสามร้อยกว่าล้านบาท คราวนี้มันมีจุดที่น่าสนใจมาชวนคุยกันนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดู month to date ก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนาจนถึงวันที่สิบสี่มิถุนามันมีจุดที่น่าสนใจก็คือว่านักทุนต่างชาตินะครับ month to date ของเดือนมิถุนายนน่ะแกซื้อหุ้นไปแล้วสุทธินะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเออมันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะแดงแต่ว่าถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยนะครับมันเป็นการซื้อครั้งแรก ในรอบห้าเดือนเลยนะครับเดือนมกราคมปีนี้นะครับต่างชาติขายสุทธิไป หนึ่งพัน กับเก้าร้อย ล้านบาท กุมภาน่ะขายไป หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับมีนาขายไปหกสิบแปดล้านบาท เมษาขายไป สามพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาท แล้วก็เดือนพฤษภาเดือนที่แล้วนะครับขายไป สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทจะสังเกตว่าเดือนที่ เอ็ม เอส ซี ไอ มีการ rebalance นะครับทั้งเดือนของกุมภาซึ่งเป็น quarterly review เนี่ยขายไป หนึ่งหมื่นแปดพัน พฤษภาเป็น semi annual review เนี่ยขายไป สามหมื่นสามพัน ก็จะเห็นว่า เอ็ม เอส ซี ไอ เนี่ยนะครับคือเป็นจุดที่จังหวะฝรั่งน่ะจะขายค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดว่าไล่ดูเป็นรายเดือนก็เห็นว่าฝรั่งเองเนี่ยนับขายหุ้นบ้านเราติดกันมาแล้ว ห้า เดือนนะครับแล้วก็วันนี้เดือนมิถุนาถ้าวันนี้เป็นวันสิ้นเดือนนะจะกลายเป็นเดือนแรกที่ฝรั่งกลับมาซื้อนะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง อ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราผ่านมาครึ่งเดือนเราก็มาลุ้นกันว่าไอ้ครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนน่ะฝรั่งจะยังคงรักษาสถานะการซื้อหุ้นในบ้านเราได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่าฝรั่งสามารถปิดเดือนมิถุนาด้วยการเป็นผู้ซื้อสุทธิในบ้านเรานะอันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกในรอบหกเดือนเลยน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะผมว่าประเด็นนี้น่าสนใจนะครับส่วนพฤติกรรมของสถาบันกับต่างชาติวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการรอนะเรื่องของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราดูเหลี่ยมในเรื่องของการซื้อสุทธิเป็นเดือนแล้วนะครับสิ่งที่เราเห็นต่างชาติมีโอกาสที่จะเริ่มกลับมาซื้อครั้งแรกในรอบหกเดือนนะครับก็อาจจะมองได้ สองสาม ประเด็นนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของโควิด สิบเก้า ที่อาจจะมีลุ้นว่าน่าจะเริ่มควบคุมได้นะครับอันที่สองคือเรื่องการเมืองที่จะเถียงอะไรเท่าไหร่นะครับสุดท้ายก็รักกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อันที่สามคือฝรั่งเองก็ลดน้ำหนักหุ้นบ้านเราไปเยอะนะครับก็อาจจะถึงเวลาที่ต้องเริ่มมากลับเก็บหุ้นได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งสามประเด็นเนี่ยผมว่าเป็นประเด็นสำคัญที่ฝรั่งเนี่ยเขาใช้ในการเวทนะครับในการจะซื้อหรือไม่ซื้อหุ้นเรานะครับซึ่งผมมองว่าประเด็นเรื่องของโควิดอ่ะเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับคือถ้าโควิดคุมได้จริงวัคซีนมาปั๊บเนี่ยผมว่าเราน่าจะเห็นการถาโถมเข้ามาของตลาดหุ้นบ้านเราเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าโควิดคุมได้ประเด็นการเมืองมันจะเริ่มเบาลงคนก็จะว่าเออขอบคุณนะอุตส่าห์ช่วยให้พวกเรารอดพ้นจากเรื่องโควิด สิบเก้า นึกออกไหมเอออันเนี้ยมันก็อาจเห็นฝรั่งกลับมาเพราะฉะนั้นโควิดยังคงเป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดที่นักทุนทั้งกองทุนและนักทุนต่างชาติยังคงใช้ในการตัดสินใจนะครับ ส่วนมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับก็อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับก็ลดลงไปประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อวันศุกร์นะครับ สุดท้ายนะครับมาสู่ประเด็นที่จะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราในวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับก็จะเป็นการเริ่มประชุมธนาคารกลางสหรัฐแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าทิศทางมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งเรามีวิธีที่จะติดตามเรื่องของแนวทางของเฟดได้เนี่ยนะครับอาจจะไม่ต้องรอกันจนถึงตีหนึ่งตีสองของวันที่สิบหกก็ได้นะ เหลี่ยมหนึ่งที่เอาไว้ดูคือให้เราดูเรื่องของอ่า financial asset คือสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆว่ามันเคลื่อนไหวยังไงนะครับแล้วก็ให้พยายามเน้นดูพวกสินทรัพย์ทางการเงินที่มีความสัมพันธ์กับสภาพคล่องหรือว่า liquidity สูงๆนะครับตัวอย่างเช่นทองคำ Bitcoin หุ้นนะครับหรือตลาดตราสารหนี้ผ่านบอนด์ยิวนะครับให้ดูประมาณสัก สามสี่ ตัวนี้นะครับเราก็จะพอเดาทางได้แล้วว่า ผลการประชุมเฟดอ่ะมันจะออกมาในโทนในลักษณะไหนนะครับซึ่งกว่าเราจะรู้ผลก็คือคืนวันที่สิบหกใช่ไหมแต่ว่าไอ้ระหว่างเนี้ยเราคงไม่รู้หรอกว่ามันคุยอะไรกันแต่ว่าให้เราดูพวกสินทรัพย์การลงทุนทั้งสี่นะครับเป็นตัวแทนเพื่อสะท้อนว่าตลาดเขากำลังตีความเฟดยังไงนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยนะครับยังคงนโยบายดอกเบี้ยต่ำเหมือนเดิมแล้วก็ยังคงไม่ลด คิว อี นะยังคงทำไปเหมือนเดิมเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นจากเหตุการณ์แบบนี้นะ อันนี้ผมเดานะ ทองคำเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพของการอ่อนตัวลงนะครับบิตคอยน์ควรจะเด้งขึ้นนะครับคลายความกังวลและ liquidity ไม่หายตลาดหุ้นควรจะเด้งขึ้น ส่วนตราสารหนี้นะครับ bond yield ควรจะเป็นภาพของการปรับตัวลงนะครับซึ่งสถานการณ์ในช่วง สองสาม วันนี้ที่ผ่านมาสิ่งที่เราจะเห็นคือเห็นไหมทองคำซึมๆนะครับบิตคอยน์วันนี้เด้งมาเกือบ สี่หมื่น ละนะครับหุ้นนะครับค่อยๆซึมขึ้น bond yield ปรับตัวลงละแสดงว่าวันนี้สิ่งที่ตลาดตีความคือตลาดตีความว่าอันนี้ยังไม่ได้ประชุมนะแต่ตลาดตีความล่วงหน้าแล้วเฮ้ยเฟดคงยังไม่กล้าขึ้นดอกเบี้ยแหละคงจะต้องคงดอกเบี้ยระดับต่ำต่อไปแล้วอาจจะต้องคงเรื่องของ คิว อี ต่อไปเพราะว่าอย่างที่บอกคือรอบเนี้ยมันเป็นคนละสมการกันละมันไม่ใช่เรื่องของซับไพรม์มันเป็นเรื่องของไวรัสใช่ไหมอย่างที่ผมเล่าให้ฟังคือเราเป็นศัตรูของเราคือธรรมชาติคือไวรัสแต่รอบที่แล้วศัตรูของเศรษฐกิจคือเรื่องของความโลภนึกไหมฉะนั้นวิธีการคิดวิธีการบริหารนโยบายการเงินอ่ะมันอาจจะต้องเปลี่ยนไปเออเราอาจจะเดาถูกนะฉะนั้นถ้าเกิดมันภาพเป็นอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเฟดอาจจะคงดอกเบี้ยต่ำๆต่อไป และก็ยังคงเรื่องของ คิว อี ต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะครับรอจนกว่าเศรษฐกิจมันจะแข็งแรงจริงค่อยปรับเปลี่ยนนโยบายเออถ้าภาพเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่เราจะเห็นคือเราน่าเห็นทองมันซึมลงบิตคอยน์เด้งขึ้นหุ้นเด้งขึ้น bond yield ก็เป็นภาพของปรับตัวลงแต่ถ้าเกิดว่าเฟดเนี่ยโหปรากฏว่าคึกอาจจะแบบเสพกัญชงมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องลุยแล้วนะครับ ลด คิว อี ดีกว่านะครับแล้วไปขึ้นดอกเบี้ยกันปีหน้านะถ้าเป็นภาพแบบเนี้ยทองคำอาจจะต้องเด้งขึ้นบิตคอยน์หุ้นปรับตัวลง bond yield ก็อาจจะเด้งขึ้นอ่ะเป็นภาพที่ตรงกันข้ามกันนะเดี๋ยวไปลองลุ้นดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าระหว่างวันนี้จนถึงคืนที่สิบหกเนี่ยให้จับตาไอ้สินทรัพย์ทางการเงินทั้งสี่นี้ไว้แล้วกันทองบิตคอยน์หุ้น bond yield ว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงเราจะได้เดาทางออกว่าอ๋อถ้ามาแบบนี้แสดงว่าเฟดมันจะทำแบบนั้นนะครับ โอเค ส่วนประเด็นที่สองนะครับที่จะเกี่ยวกับตลาดหุ้นนะ ผมว่าก็เป็นเป็นเรื่องของวัคซีนนี่แหละ พรุ่งนี้นะกราบกรานขอร้องเลยอย่าอย่าให้การฉีดวัคซีนต่ำกว่า หนึ่งแสน โดสนะ คือถ้าเกิดว่าต่ำกว่า หนึ่งแสน โดสนะผมว่าโอ้โห จะเป็นอะไรที่เซ็งเป็ดมากๆแหละนะครับ คือคนจะสิ้นหวังนักลงทุนจะเซ็งมากนะครับ รวมถึงประชาชนคนไทยก็จะรู้สึกว่ามันอะไรกันนักกันหนานึกออกไหมเพราะว่าแหมตอนสองวันแรกวันที่เจ็ดวันที่แปดน่ะโหเราโชว์ฟอร์มดีมาก มันสะท้อนเลยว่าเราเน่ะมีศักยภาพการฉีดที่ดีมาก ขอให้มีวัคซีนเถอะพร้อมที่จะฉีดรัวๆอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ถ้ามันภาพเป็นแบบนี้มันคงปฏิเสธไม่ได้ว่าเรามีปัญหาเรื่องของการจัดการ ก็หวังว่าพรุ่งนี้นะครับจะไม่เห็นตัวเลขต่ำกว่า หนึ่งแสนนะช่วยกลับไปสัก สองถึงสาม แสนเนี่ยจะสบายใจขึ้นนะครับ ส่วนประเด็นสุดท้ายก็คือเป็นภาพเทคนิคอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับ คือถ้าพรุ่งนี้ยังคงยกจุดต่ำสุดขึ้นนะครับ ภาพจะถือว่าโอเคมาก แต่ว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้เนี่ยเซ็ตเริ่มมีการม้วนแล้วก็ทำ new low นะครับ คือต่ำกว่า หนึ่งหกสองเก้า นะ low ของพรุ่งนี้ถ้าเกิดเป็นต่ำกว่า หนึ่งหกสองเก้า เนี่ยมันจะเกิด low ใหม่ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสายเทคนิคเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยต้องระมัดระวังนิดนึงถ้ามันเกิด low ใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าตราบใดที่มันยังไม่ทำ low ใหม่ มันยังเป็นภาพของการยก low ต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้จุดต่ำสุดอยู่ที่เนี่ยหนึ่งหกสามศูนย์ สามสอง อะไรแบบเนี้ยนะครับ คือยกจาก หนึ่งหกสองเก้า แบบเนี้ย ถ้าเป็นภาพนี้คนที่ถือหุ้นอยู่ก็สามารถ run หุ้นได้ต่อไปสบายๆ เพราะว่า pattern มันยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ โอเคนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการตลาดวายพอดแคสต์นะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แนะนำรายการให้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมครับ เมื่อวานขออภัยด้วย วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะ